You move it, you copy me. Going, going, going. She moves, she's like a belly dancer. She's shaking her ass to
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคนนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนสงสัยว่า เราจะสั่ง light novel ของ anime เรื่องนี้เนี่ยได้จากที่ไหนกันนะครับ ตอนนี้เนี่ย light novel ของ anime เรื่องนี้เนี่ยมีราคากี่บาท มีแปลไทยถึงเล่มที่เท่าไหร่แล้ว และปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมีถึงเล่มที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ผมจะมาตอบคำถามนี้กัน ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในหลาย ๆ คลิปที่ผมทำเกี่ยวกับ anime เรื่องนี้นะครับ จะมีสักคลิปคลิปหนึ่งนี่แหละ ผมได้ทำเป็นช่วงตอบคำถามไว้ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ โดย anime เรื่องนี้เนี่ยสามารถสั่งจองหรือว่าซื้อที่ร้านหนังสือได้เลยนะครับของ Nine In Phoenix Next นะครับแล้วก็เซียนบุ๊กเองนะเท่าที่ผมรู้นะครับ ตอนนี้แปลไทยนะครับมีถึงเล่มที่ 11 แล้วนะครับ และปัจจุบันเนี่ย light novel ของ anime เรื่องนี้นะครับถึงเล่มชั้นปีที่ 2 เล่ม 3 แล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาเช็คกันหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยมีครบทุกเล่มแล้วหรือยังนะครับ ผมจะเรียงตั้งแต่เล่ม 1 จนถึงเล่มที่ 11 นะครับ แล้วก็ตามด้วยชั้นปีที่ 2 นะครับ เล่มแรกจนถึงเล่มล่าสุดเลยนะครับ ว่าใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็สามารถหาซื้อกันมาสะสมกันได้นะครับผม โอเค จะเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยครับ โอเคผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันต่อในคลิปหน้าสัปดาห์หน้าว่าจะอัปเดตหรือรายงานเรื่องอะไรนะครับ The End.